แกะซอง มองเหรียญ สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกับช่องของป.ปลาเช่นเคยเนาะอ่ะหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าช่องของป.ปลานั้นเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญด้วย บางทีป.ปลาก็นำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญมาฝากนะ ก็จะพยายามท่านผู้ชมฮะอยากให้ เอฟ ซี อยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ข้อมูลของเหรียญบ้างนะเวลาเราอยู่กับวงการนักสะสมเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ได้พูดได้คุยได้ท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องเปิดซอง <laughs> เปิดซองมองเหรียญท่านผู้ชมฮะเปิดตรงไหนดีอ่ะเปิดเลยเปิดซองนี้ส่งมาจากสมุทรปราการท่านผู้ชมฮะนะมาจากจังหวัดสมุทรอ่าสมุทรปราการสมุทรปราการอ่ะโอเคฮะ ฮึบอืมส่งถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณมีเหรียญอะไรกันบ้างท่านผู้ชมฮะอ่ะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดซองกันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮะเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ทางทางใต้คลิปทางหน้าจอแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะก็สามารถถ้าใครอยากส่งเหรียญขายเหมือนนักสะสมทั่วไปหรือว่านักสะสมท่านนี้ที่ส่งให้ช่องของป.ปลาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ฮะนะ เพิ่มเกิดเพิ่มเพื่อนก่อนท่านผู้ชมนะ add ไลน์ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก็มีไลน์หนึ่งก็ พี จุด พี เอ สาม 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 อีกไลน์หนึ่งตรงๆกับแอดมินแล้วก็ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง โอเคนะฮะเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยป.ปลาจะหาเวลาเข้าไปตอบไลน์ช่วยที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะให้ผู้ช่วยก็ น้องก็ทำไป นะเพราะป.ปลาช่วงนั้นงานเยอะเพราะป.ปลาศึกษาอา เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญใหม่ๆและเพิ่มเติมมาเรื่อยมาเรื่อยไงท่านผู้ชมป.ปลาก็เลยไม่มีเวลาเข้าไปพูดคุยไปตอบนะ โอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะหาเวลาไปตอบแล้วป.ปลาจะพยายามแบบแบ่งแยกให้ว่าลายนี้ลายของใครลายนี้ลายของใครอะไรประมาณนั้นโอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมามาให้ช่องของป.ปลาเนาะอ่ะเรามาดูกันนี่คือเหรียญอะไรกันเอ่ย ฮึบ ใครมีเหรียญติดต่อมาท่านผู้ชมนะใครมีเหรียญติดต่อมาอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านผู้ชมฮะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าสิบ อ่าสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นั้นเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก ผลิตน้อยหายากใครที่มีนะฮะสามารถติดต่อส่งขายได้นะรู้สึกว่าเราจะได้กันมาสามเหรียญนะ ได้กันมาสามเหรียญปีพศอ๋ออันนี้เป็น อ๋อก็สามสิบสี่เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะนะได้กันมาสามเหรียญอ่านักสะสมท่านนี้หาส่งมาท่านผู้ชมฮะเรายังหาพบหาเจอกันได้อยู่นะเพียงแต่ว่าเหรียญรุ่นเนี้ย เขาเป็นเหรียญที่เลิกผลิตไปแล้วนะ พอมารุ่นหลังนี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรูปแบบพระเศียรใหญ่ใช่ไหมฮะเป็นรูปแบบพระเศียรใหญ่เนาะ เฮ้ยอืมอ่าเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะท่านผู้ชมเนาะอ่าโอเคเราได้กันมาสามเหรียญได้กันมาสามเหรียญตรงนี้เป็นเหรียญสีขาวท่านผู้ชมฮะสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อย อ่าห้าสิบฮะท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีการซื้อกันขายในวงการนักสะสมนะก่อนหน้านู้นท่านผู้ชมมาย้อนหลังไปหลายปีเนี่ยดูทีท่าเหมือนกับว่าจะไม่จะไม่พบได้เจอกันได้ง่ายนะเนี่ย สมัยที่ปายังไม่มาทำรายการย้อนหลังไปหลายปีก่อนนู้นท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อก่อนสองบาทสีขาวลูกก็จะเป็นปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้าด้วยสี่สิบแปดด้วยสอง สองพศเจอง่ายแต่ห้าสิบนี่หาเจอยาก พอมาถึงปัจจุบันวันเนี้ยปีกว่าๆเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ปาปามาทำรายการด้วยนะ แล้วก็มีพี่น้อง อ่านักสะสมและคนละท่านมาทำรายการเนี่ยเหรียญเนี่ย เผยโฉมออกมาค่อนข้างมากเลยนะปัจจุบันวันเนี้ยอืมก็เห็นกันค่อนข้างจะละลานตากันเลยทีเดียวเนาะ ก็น่าจะอยู่ในระบบค่อนข้างเป็นล้านเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะนะน่าจะเป็นล้านเหรียญเลยแหละ ล้านเหรียญขึ้นไปมากกว่าป่าว่านะเนาะอ่ะแล้วมีอะไรต่อท่านผู้ชม มีสิบบาทลายสืออ่ะท่านผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวป้าปาจะมาทำคลิปสักทีสำหรับเหรียญสิบบาท ที่ระลึกนิกเกิลท่านผู้ชมฮะเนาะโอเค ตรงนี้เป็นปีอะไรเอ่ยปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอ่าโอเคท่านผู้ชมฮะแล้วก็อันนี้ปีอะไรเอ่ยน่าจะเป็นสามสี่หนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นปีอะไรดูซิท่านผู้ชม อ่ารู้สึกจะเป็นปีสี่หนึ่งเนาะโอเคฮะเราได้กันมาอีกห้าเหรียญ เนี่ยท่านผู้ชมฮะแบบเนี้ยอ่ะ ดูปีพศนะปีพศเนี่ยประมาณเนี้ย เรารับซื้อนะฮะเรารับซื้อโอเคไหมอ่าเนาะ ใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งมาได้นะส่งมาที่ช่องของปะปาฮะ ช่องทางการติดต่อก็ ไลน์ พี จุด พี เอ สาม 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 แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ พี เอ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เรามีกันสองไลน์ให้ติดต่อเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะ ก็ถ้าไม่ ถ้ายังไงก็รอกันแป๊บนึงบางทีทางเราก็อาจจะตอบกลับช้าด้วยอะไรด้วยเพราะ เราก็ทำจุดอื่นด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนาะก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะใครอยากขายเหรียญเนาะมีเหรียญแล้วอยากขายหรือใครอยากแบ่งปันเหรียญอยากซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะนะหากดู อี พี ไม่ทันบ้างอะไรบ้างก็ วันหน้าวันหลังก็ไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินไว้บอกว่าเป็นนักสะสมใหม่บ้างอะไรบ้างอ่าอยากขอแบ่งปันเหรียญแบบชนิดราคาเท่านั้นแบบเท่านี้ก็สามารถติดต่อเข้ามานะคุยกับน้องแอดมินไว้โอเคนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะวันนี้เรามาเปิดซองมองเหรียญท่านผู้ชมฮะก็ เป็นนักสะสมจังหวัดสมุทรปราการส่งมาให้ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้นะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมีอีกหลายชนิดราคาท่านผู้ชมฮะ มีอีกหลายชนิดราคาใครที่ มีเกี่ยวกับเหรียญสตางค์โบราณก็คือสตางค์โรท่านผู้ชมฮะโดยเฉพาะ เหรียญของรัชกาลที่ห้า อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามชมฮะว่าป.ปลาจะรับซื้อเหรียญละเท่าไหร่เหรียญรัชกาลที่ห้าเดี๋ยวจะคลอดคลิปเร็วๆนี้ท่านผู้ชมฮะคลิปนี้สวัสดีครับ